สรุปแบบนี้แล้วกันจากการที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดรอบนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้นะฮะของประเทศไทยก็คือกำลังซื้อหดหายลงไปอย่างมากลูกค้ารายนี้ก็ยังพอไปได้อยู่เพียงแต่ว่าภาระหนี้สร้างไว้ค่อนข้างเยอะถ้าธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะสร้างหนี้ได้ขนาดนี้นะแต่ที่สร้างหนี้ได้ขนาดนี้เพราะกงสีของลูกค้าผมรายนี้นะครับคือมีเป็นตระกูลเก่าแก่มีชื่อเสียงในการทำธุรกิจนะธนาคารถึงให้กู้ให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นค้ำอ่านะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่เซ็นค้ำเนี่ยไม่มีทางกู้ได้เยอะขนาดนี้ส่วนลูกค้าสองรายที่ที่สุรินทร์เนี่ยลูกค้าบอกว่ามันมีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันในธุรกิจเปิดร้านแล้วก็มีการสนับสนุน supply สินค้าเนี่ยมาจากในทุนจีนมันขายแบบ มันขายไม่ได้เลยราคานี้มันรู้มันขายได้ยังไงนะต้องการมาถล่มราคาแหละในจังหวัดเนี่ยเอาง่ายๆคือเอาให้ตายเลยอ่ะ นะก็ได้รับการสนับสนุนจากทุนจีนเป็น supply หลักนะครับแล้วก็บอกว่าขายทุกราคาที่ตัดราคาโอ้ผมฟังแล้วผมก็หนาวเลยนะนี่ต้องต้องบอกว่าความน่ากลัวของทุนจีนเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับ
นะก็
เช้าวันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัด สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์นะครับภารกิจของเราวันนี้ก็คือ วันนี้วันแรกเนี่ยเราจะไปสุรินทร์ไปพบลูกค้าสองรายนะฮะ ลูกค้ารายแรกก็คือลูกค้าที่ ลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่ล่าสุด ของ Antonio ของเรานะฮะเราก็ไปพบตั้งแต่เช้าเลยผมเมื่อเช้าแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมงนะครับวันนี้เราก็จะ นั่งรถกันไปเราไม่ได้นั่งเครื่องบินนะวันนี้พอเสร็จ รายแรกนะฮะหลังจากที่เราพูดคุยสอบถามกันเรียบร้อยแล้วข้อมูลนะฮะ ขอข้อมูลเพื่อที่จะกลับมาทำแผนให้ลูกค้านะครับแล้วก็เยี่ยมชมกิจการเราก็จะไป รายที่สองกันนะครับรายที่สองเป็นลูกค้าที่ผมดูแล Antonio ดูแลมาประมาณสักสามเดือนแล้วนะครับรายที่สองเนี่ย หลังจากสามเดือนที่เราดูแลเนี่ยเราไม่เคยไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าเลยเพียงแต่ว่าลูกค้ามาประชุมกันกับเราที่ที่ออฟฟิศนะครับแต่เราเริ่มดูแลเนี่ยก็ จบภารกิจไปสองธนาคารแล้วนะครับสองธนาคารเซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้ารายที่สองเนี่ยเราดูแลน่าจะประมาณสัก สี่ธนาคารหรือห้าธนาคารผมจำไม่ได้ละตัวเลขนะครับเราก็จะไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าหลังจากที่เราทำงานมาให้ลูกค้าได้สัก สองสาม เดือนแล้วแต่ไม่เคยไปขอไปดูกิจการให้เห็นเห็นกับตานิดนึงเพราะว่าในการที่ดูกิจการของลูกค้าเนี่ยเราก็จะ มองภาพออกแล้วก็มันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับเราจะนอนกันที่สุรินทร์หนึ่งคืนนะครับแล้วตอนเช้าก็จะรีบกลับกรุงเทพแล้วก็แวะ พบลูกค้าอีกหนึ่งรายนะฮะที่บุรีรัมย์ ลูกค้าอีกหนึ่งรายของเราที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ทำธุรกิจโรงแรมนะฮะเราก็จะไปเยี่ยมลูกค้านะฮะลูกค้ารายนี้ที่บุรีรัมย์ที่เป็นโรงแรมเนี่ยเราดูแลมาประมาณเกือบเกือบสองปีละนะครับก็ยังยื้อๆกับธนาคารกันอยู่นะครับสำหรับลูกค้ารายที่สามที่จะไปพบ ในทริปครั้งนี้นะฮะก็เดี๋ยวติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางด่วน เอ็ม หก นะฮะ เป็นเส้นทางตัดใหม่ที่ จะมุ่งหน้าไปทางอีสานนะฮะ ครับถ้ามา อีสานแล้วผ่านโคราชนะฮะต้องมาแวะ ร้านลาบสมพิษนะฮะร้านประจำของพวกผมนะฮะ ก็ร้านนี้ผมทานตั้งแต่ ยังไม่ได้มิชลินนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทานจนได้มิชลินไกด์เรียบร้อยนะครับ นี่มีตรามิชลินอยู่
ที่ใส่เลือดแล้วก็ไปคั่ว ครับลาบแดงคั่ว
นี่ขอช้อนกลางด้วยได้ไหมครับสองสองพันเรียบร้อยนะฮะ หกคน ลาบสมพิษนะฮะก็มาทานลาบกัน สองพันห้าสิบบาทนะฮะมื้อนี้ นี่คือมื้อแรกนะครับทริปนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะคุ้มค่าค่าที่ปรึกษาลูกค้าป่ะนะครับลูกค้ากินกับค่าเดินทาง โอเคครับเดินทางกันต่อครับเราจะไปสุรินทร์กันครับ
ครับตอนนี้เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ รวมพลกันตรงนี้แล้วก็ไปทานข้าวกันนะครับ สำหรับภารกิจครั้งนี้เรามากันทั้งหมด สี่คนพนักงานนะฮะ ถ้ารวมคนขับรถด้วยก็หกคนคนขับรถผมมีสองคนผลัดกันขับนะฮะ เพื่อความปลอดภัย เราออกเดินทางกัน จากกรุงเทพตอนประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับเราก็ปฏิบัติภารกิจได้แค่ลูกค้าหนึ่งรายนะฮะสำหรับลูกค้ารายใหม่ของเราวันนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปพบลูกค้ารายเก่าของเราอีกสองรายนะฮะที่จังหวัดสุรินทร์หนึ่ง หนึ่งท่าน แล้วก็ที่บุรีรัมย์อีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้นะครับก็คุยกันตั้งแต่บ่ายสองจนถึงประมาณห้าโมงกว่าใช้เวลาคุยกันประมาณสามชั่วโมง เคสวันนี้ ผมก็บอกว่าผมพูดอะไรมากมายไม่ได้เพราะว่าลูกค้าบอกว่าขอเป็นความลับนะจริงๆผมก็เป็นความลับให้ลูกค้าทุกรายอยู่แล้วแหละ นะเพียงแต่ว่าไม่ต้องพูดเลยว่าทำธุรกิจอะไรหรืออะไรยังไงเขาไม่บอกนะฮะแต่เป็นว่า case study เคสเนี้ยวันนี้นะครับก็คือ ลูกค้ารายนี้นะครับเป็นหนี้ที่เรียกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย แนวโน้มธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มไม่ค่อยดีแล้วนะเมื่อสองปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังฝืนที่จะ ทน จ่าย เพราะยังมีความหวังว่าธุรกิจจะกลับมาดีได้นะแต่สุดท้ายเนี่ย ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยรู้นะฮะว่าเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไง นะก็ ไปไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้นะครับแต่ว่า
ปัญหาคือไปต่อไม่ได้แต่ว่า หลักทรัพย์ค้ำประกันของลูกหนี้ผมรายนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีหลักทรัพย์คุ้มค่ามากๆเนี่ยนะครับเราจะ มีปัญหาในการแก้หนี้กับธนาคารจะค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า ธนาคารได้เปรียบนะก็ไม่เป็นไรนะเคสวันนี้เราก็ คุยกับลูกค้าขอข้อมูลเดี๋ยวเรากลับไปทำการบ้านกันนะครับ นะนี่คือภารกิจ สำหรับลูกค้าของผมวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปอีกหนึ่งรายนะที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าและลูกค้ารายที่พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปเนี่ยก็คือจะเป็นลูกค้าที่ เป็นลูกค้าเดิมของผมอยู่แล้วนะดูแลกันมาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ภารกิจบรรลุไปได้ครึ่งหนึ่งละหรือประมาณครึ่งหนึ่งจะจบละ นะครับส่วนอีกหนึ่งรายที่บุรีรัมย์ก็เป็นลูกค้าเก่ามาสองปีละ นะครับติดตามกันต่อไปแล้วกันนะฮะว่าจะไปอะไรยังไงเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวกันละ นะครับเดี๋ยวไปดูว่า มื้อเย็นผมกินอะไรกันนะโอเคไปครับ
ครับเราก็มาทานข้าวนะฮะตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆ ศาลหลักเมืองนะฮะของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวต้มยกนิ้วนะครับ นะเราก็จะมาทานข้าวต้มกันนะครับในมื้อแรกที่จังหวัดสุรินทร์ของเราวันนี้ สวัสดีครับเช้าวันนี้ตื่นเช้ามาที่ กลางเมืองสุรินทร์นะฮะฝนตกแต่เช้าเลยอากาศดีมากยี่สิบกว่าองศานะครับ เดี๋ยวมาทานอาหารเช้ากันนะฮะที่ร้านทิพรส อ่า เติมพลังงานตอนเช้ากันนะฮะ
ครับเดี๋ยวเราทานอาหารที่ร้านทิพรสเสร็จเรียบร้อยนะฮะเช้านี้ผมก็จะเดินทางไป หาลูกค้ารายเก่าของเราที่เราดูแลมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับสำหรับลูกค้ารายนี้ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราถ่ายได้เราจะถ่ายถ้าถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจริงๆเราก็พยายามจะ ปกปิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้าของเราเอาไว้นะครับ เอ่อเพราะว่าบางทีบางจังหวัดเนี่ยมันจังหวัดมันไม่ใหญ่นะแค่พูดว่าลูกค้าทำอะไรเนี่ยหลายๆคนที่ฟังอยู่จะรู้เลยว่าเป็นธุรกิจของใคร นะเพราะฉะนั้นบางครั้งผมก็จะไม่ค่อยจะหลีกเลี่ยงการบอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวถ้าถ่ายได้ถ่ายแต่ว่าบอกว่าลูกค้ารายนี้ของเราเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณหลายสถาบันการเงินแล้วก็ให้เราแก้หนี้ให้นะครับ ผ่านภารกิจไปสอง สองแบงค์แล้วจบแล้ว นะครับแล้ววันนี้จะถือโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าเพราะว่าเราไม่เคยมา เยี่ยมชมเลยนะฮะเราลูกค้าพบที่ออฟฟิศนะฮะแล้วก็ขอข้อมูลกันทาง ทางทาง
ทางอีเมลทางอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่า จบไปละสองแบงค์ นะครับเหลือเหลือครึ่งทางนะฮะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้าแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะกลับ กรุงเทพแล้วก็จะแวะที่บุรีรัมย์ มีลูกค้ารายเก่าของเราอีกหนึ่งรายเป็นเจ้าของโรงแรมนะฮะก็บอกว่าแวะนิดนึงนะเดี๋ยวทานข้าวเที่ยงกันก็ยินดีครับ มีคนเลี้ยงอาหารเราไปอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับ
ครับก็พบลูกค้า เก่าของเราเรียบร้อยนะฮะก็มาพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็ฟังแล้วก็เครียดแทนลูกค้านะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บุรีรัมย์ เยี่ยม เยี่ยมลูกค้าอีกหนึ่งรายลูกค้าเดิมลูกค้าเก่าของเราเองนะครับ ลูกค้าบอกเตรียมอาหาร พร้อมแล้วมื้อเที่ยงโอเค เดี๋ยวเราไปกันครับ ครับตอนนี้ผมก็มาพบลูกค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ลูกค้าเก่าแก่ของผมนะฮะเมื่อ ประมาณสองปีที่แล้วเราก็ดูแลลูกค้าอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฝากท้องไว้ที่นี่นะ
ลูกชิ้นยืนกินอันนี้คือขาหมูเลยนะ
ขาหมูสิตา
อ๋อเหรอไม่ใช่หินดาดหรอ
สิตาอยู่ในโรงแรมสิตาก็ขาหมูสิตา
อื ม
ครับนี่ก็คือ ธุรกิจโรงแรมของลูกค้าเก่าของผมนะฮะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ รายได้ยังพอไปได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ ภาระหนี้ค่อนข้างสูงนะก็เลยเหนื่อยนิดนึง นะแต่ว่า ลูกค้าก็ยังพอกระท่อนกระแท่นไปได้เรื่อยๆนะ
ครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่ออฟฟิศเรียบร้อยนะฮะ ผ่านมาสองวันสำหรับภารกิจครั้งนี้ของผมนะฮะที่เดินทางไปที่จังหวัด สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์นะฮะมันใกล้ๆกันนะฮะ ก็เป็นลูกค้า รายใหม่ที่ไปเซ็นสัญญาหนึ่งรายนะครับแล้วก็อีกสองรายนี้ก็เป็นลูกค้าที่เราดูแลมาแล้ว รายหนึ่งก็ไม่กี่เดือนอีกรายหนึ่งก็ สองปีแล้วนะครับ สรุปแบบนี้แล้วกันจากการที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดรอบนี้ ต้องบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้นะฮะของประเทศไทยก็คือกำลังซื้อหดหายลงไปอย่างมากนะครับลูกค้ารายล่าสุดรายไม่ใช่รายเก่าของผมเนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ยเป็น โรงแรมนะฮะเป็นโรงแรม ก็ ถือว่ายังไปได้อยู่เพราะว่ามีงบจากภาครัฐนะฮะในการสัมมนา นะครับแต่ว่า โชคดีตรงที่ว่าโรงแรมลูกค้าผมเนี่ยเป็นโรงแรมที่มีห้องประชุมสัมมนาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะครับก็จะมีรายได้หลักจากการจัดสัมมนาแล้วก็จะมีงบ สัมมนาจากหน่วยงานราชการเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยต้องบอกว่าจะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ใช้คำว่า Big Brother ของ บุรีรัมย์เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะ ท่านเนี้ยแกก็จะสร้างงานกระจายรายได้ให้บุรีรัมย์ได้ดีจริงๆต้องตอนนี้ต้องบอกว่าต้องขอชื่นชมนะ ต้องขอชื่นชมเพราะว่ามีเงินจากภาครัฐมากระจายรายได้ ในส่วนของตัวธุรกิจต่างๆในบุรีรัมย์ ลูกค้ารายนี้ก็ยังพอไปได้อยู่เพียงแต่ว่า ภาระหนี้ ของเดิมเนี่ยสร้างไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะสร้างหนี้ได้ขนาดนี้นะแต่ที่สร้างหนี้ได้ขนาดนี้เพราะนะผมบอกเลยเพราะ กงสีของลูกค้าผมรายนี้นะครับคือมีเป็นตระกูลเก่าแก่ของบุรีรัมย์แล้วก็ มีชื่อเสียงในการทำธุรกิจนะธนาคารถึงให้กู้นะครับแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นค้ำอ่านะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่เซ็นค้ำเนี่ยไม่มีทางกู้ได้เยอะขนาดนี้นะเพราะว่าตัวธุรกิจเองมันไปไม่ได้ ธนาคารก็บอกเองว่ามุมมองธนาคารคือมองว่าถ้าธุรกิจนี้ไปไม่ได้พ่อแม่ต้องมาช่วยดูแลเพราะพ่อแม่เซ็นค้ำ นี่คือมุมมองของธนาคารสำหรับธุรกิจบางรายที่ดูแล้วไปไม่ได้ไม่ใช่ดิดูแล้วกู้ไม่ได้ได้ถึงแต่ธนาคารก็ยังให้กู้อยู่เพราะ เหตุผลเหล่านี้แหละครับนะครับนี่คือลูกค้าหนึ่งรายที่บุรีรัมย์ ส่วนลูกค้าสองรายที่ที่สุรินทร์เนี่ย <coughs> รายที่ผมไปเยี่ยมที่เป็นลูกค้าเดิมเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ย มีภาระหนี้อยู่หลายๆสถาบันการเงินแล้วเราก็เคลียร์ไปน่าจะสอง สองที่ละเหลืออีกสองที่นะครับก็ค่อยๆแก้กันไปแต่ที่น่าตกใจเนี่ยก็คือจะมาอัปอัปเดตแล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือที่น่าตกใจก็คือว่า ลูกค้าบอกว่ามันมีคู่แข่ง ที่เข้ามาแข่งขันในธุรกิจนะครับเปิดร้านแล้วก็มีการสนับสนุน supply สินค้าเนี่ยมาจากในทุนจีน นะ ซึ่งบอกว่าโอ้โหพี่มันขายแบบ มันขายไม่ได้เลยราคานี้มันรู้มันขายได้ยังไงนะครับแล้วก็ต้องการมาถล่มราคาแหละในจังหวัดเนี่ยเอาง่ายๆคือเอาให้ตายเลยอ่ะ นะก็ได้รับการสนับสนุนจากทุนจีนเป็น supply หลักนะครับแล้วบอกว่าขายทุกราคาที่ตัดราคา โอ้ผมฟังแล้วผมก็หนาวเลยนะนี่ต้องต้องบอกว่าความน่ากลัวของทุนจีนเป็นอย่างนี้นะก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะไปแข่งเขาไหวหรือเปล่านะแต่ว่า ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับนี่รายที่สอง ส่วนราย ล่าสุดที่ภารกิจหลักๆที่เราไปเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งรายแต่ว่าอันนี้ผมไม่พูดแล้วกันว่าทำธุรกิจอะไรอะไรยังไงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ธุรกิจรายแรกรายลูกค้าล่าสุดของผมเนี่ยผม ให้ข้อคิดนิดนึงไม่พูดเยอะเพราะว่าแกขอไว้นะก็ไม่พูดแล้วกันแต่ว่าผมจะมีเขาเรียกว่า บทเรียนสำหรับเคสนี้ก็คือ ธุรกิจที่ลูกค้าผมมาให้ผมเจรจาหนี้ให้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นธุรกิจที่ที่ไม่เกี่ยวเนื่องกันกับกงสีเดิมนะจะมีกงสีใหญ่แล้วก็จะมีลูกๆเนี่ยนะครับเขาก็จะทำธุรกิจของเขานะครับแต่ว่า <coughs> ก็ พี่น้องรักกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ ช่วยเหลือกันธุรกิจไปไม่ได้แต่ช่วยเหลือกันไปด้วยกำลังใจจากญาติพี่น้องด้วยกำลังทรัพย์จากญาติพี่น้องบ้างด้วยกลยุทธ์ที่ถูกต้อง นะเทคนิคการแก้หนี้ที่ถูกต้องจากพวกผมนะก็คิดว่าน่าจะจบเคสไปได้อย่างราบรื่นนะครับนะนี่ก็คือภารกิจที่เราเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์นะในทริปครั้งนี้นะครับก็ฝากกันไว้ตามนี้สำหรับเพื่อนๆท่านเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายนะฮะที่มีปัญหาเรื่องหนี้นะครับก็ติดต่อเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า หรือ LineID @antonio นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างไว้เอ้ยไม่ใช่ ที อี เรียกอะไร intro ปิดจบอะนะท้ายคลิปนะลองดูตรงนั้นแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ